โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณก้อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาฆ่าตัวที่ชื่อว่า Specter กันนะครับ ไอตัว Specter เนี่ยคือปกติอะมันไม่สามารถฆ่าได้ใช่ไหม แต่มันมีวิธีฆ่าอยู่ครับ เออจริง ๆ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถฆ่าได้คือว่าตีไม่เข้าแล้วกันนะครับ วิธีฆ่านะครับผมให้เรามี Bone Twin นะครับผมไอตัวนี้เนาะที่ drop มาจาก End นะครับ แล้วก็เราก็ต้องมีวิชาการต่อสู้นะครับผม เป็นของตัวนี้นะครับ อ่า โอคัสอาร์ตนั่นเองนะครับ ของ Chaos เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปตีกันเลยดีกว่าครับ ก็วิธีมา เอ่อ พวกที่เก็บของเขาเรียกว่านะเวไอเอ่อ ชื่ออะไรนะ ผมก็ลืมแล้ว <laughs> เพิ่งทำคลิปไปเองนะ เออเผ่า เออไวกิ้งไวกิ้งนะฮะ โอเค ก็ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้คือเราจะไม่ลงไปข้างล่างไม่เอาชุดไวกิ้งอะเนาะ เพราะว่าไวกิ้งเราเก็บไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ โอเค ก็ให้เราลงมาครับอย่าลืม buff อะไรเรียบร้อยระวังตายด้วยนะครับ เพราะว่ามันยิงแรงนะขั้นต่ำก็สองพันเอ้ยสองร้อยนะครับสองพันนี่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วน้อง โอเคฮะ ก็เตรียม buff อะไรให้ก่อนเนาะ โอเค ผม buff แล้ว ก็หาสักตัวเอาตัวข้างหน้าผมแล้วกันเนาะ ก็โอเคไปตัวนี้แล้วกันไปตัวถือธนูพอดี นี่นะ วิธีฆ่ามันนะครับ ให้เราถือ เอ่อ Bone Twin มานะครับ แล้วก็กด เอ่อ วิชาการต่อสู้เป็นให้เป็น Chaos นะครับ นี่เนาะ Chaos แล้วให้กดตีหนักนะครับ Hard Attack Heavy Attack ฮะ นี่ฮะ เลือดมันลดนะครับผม เห็นไหมนี่ฮะ เลือดมันลดเอ้ย มันลงไปแล้วอุ้ย นี่ฮะ เลือดมันลด แต่ผมก็ลดเหมือนกัน แป๊บนึงนะ ผมฆ่ามันก่อน เห็นไหมฮะ เลือดมันลดครับผม ตอนนี้มันเหลืออยู่หกสิบเนาะ แต่ผมขอรีเลือดแป๊บนึง โอ้เสกอะไรมาไม่รู้ นี่คือข้อเสียของไอ้นี่นะฮะ โอเค ผมขอรีเลือดแป๊บนึง กินยังชงกินชาก่อนนะครับ ประมาทไม่ได้ครับ เราโอกาสตายสูงเนาะ เพราะว่าเราบางนั่นเองนะครับ โอเค ให้เราเป็น Chaos นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอไอ้สีขาวไปก่อนเนาะ อย่าโดนสีขาวนะครับ ไม่งั้นมันจะยิงเรา แล้วก็กด skill หนัก นี่ครับ อ่า เห็นไหมเหลือเจ็ดแล้วฮะ Specter โอเค แล้วกดตีหนักใหม่ ปึ๊บ ปึ้ม นี่ฮะ ฆ่าได้แล้วนะฮะ Specter ก็มาดูกันฮะ ว่าเรามา drop ของอะไร Specter ไม่มีฮะ ไม่มีในนี่เนาะ ถึงเราจะฆ่าได้แต่มันก็ไม่ขึ้นนะฮะ ใน library เนาะ ในพวกประวัติ monster ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีฆ่า Specter นะครับสำหรับใครที่หมั่นเคี้ยวมันนะ บอกเอ้ยผมโดนยิงตลอดเลยตั้งแต่มาไอเกาะเนี่ยแม่งหมั่นเคี้ยวฆ่ามันไม่ได้ แต่ก็มีวิธีฆ่าครับ ก็ตามนี้เลยนะขนาดคลิปนี้คือมันยังไม่มีใครสอนไงผมก็เลย โอเคสำหรับใครที่อยากฆ่ามันนะแบบหมั่นเคี้ยวนะเวลาเดินแล้วแม่งยิงเจ็บๆเนี่ย ก็มาลองฆ่ามันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยไอหมีขาวบ๊ายบาย อุ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย